สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรกรุงศรีอยุธยานะคะต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ EP นี้นะคะก็ว่าด้วยเรื่องประชากรศาสตร์นะคะในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 20 อาณาจักรอยุธยามีประชากรประมาณ 1,900,000 คน ซึ่งนับชายและหญิงอย่างครบถ้วน แต่ลาลูแบร์กล่าวว่าตัวเลขดังกล่าวน่าจะไม่ถูกต้องเนื่องจากมีผู้หนีการเสียภาษีอากรไปอยู่ตามป่าตามดงอีกมาก แอนโทนี เรด นักวิชาการด้านอุษาคเนย์ เทียบหลักฐานจากคำบอกเล่าต่างๆแล้วประมาณว่ากรุงศรีอยุธยามีประชากรในช่วงคริสตศตวรรษที่ 17 ราว 200,000 ถึง 240,000 คน มีกลุ่มชาติพันธุ์หลักก็คือไทยสยามซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่ใช้ภาษาตระกูลคร่าไทย ซึ่งบรรพบุรุษของไทยสยามปรากฏหลักแหล่งของกลุ่มชนที่ใช้ภาษาตระกูลคร่าไทยเก่าแก่ที่สุดอายุกว่า 3,000 ปีซึ่งมีหลักแหล่งแถบ กวางซีคาบเกี่ยวไปถึงกวางตุ้งและแถบลุ่มแม่น้ำดำและแดงในเวียดนามตอนบนซึ่งกลุ่มชนนี้มีความเคลื่อนไหวไปมากับดินแดนไทยในปัจจุบันทั้งทางบกและทางทะเล และมีการเคลื่อนไหวไปมาอย่างไม่ขาดสายในยุคอาณาจักรทวาราวดีในแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงหลัง ปีพ.ศ. 1100 ก็มีประชากรตระกูลไทยลาวเป็นประชากรพื้นฐานรวมอยู่ด้วยซึ่งเป็นกลุ่ม ชนอพยพลงมาจากบริเวณสองฝั่งโขง ลงมาทางลุ่มน้ำน่านแล้วลงสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาฟากตะวันตกแถบสุพรรณบุรีราชบุรีถึงเพชรบุรีและเกี่ยวข้องไปถึงเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งในส่วนนี้ลารูแบร์เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้ให้ความเห็นส่วนตัวว่าชาวลาวกับชาวสยามเกือบจะเป็นชาติเดียวกันนอกจากนี้ลาลูแบร์ยังอธิบายเพิ่มว่าตามธรรมเนียมแต่โบราณแล้วทั้งสองฝ่ายอ้างว่าตนรับกฎหมายของตนมาจากอีกฝ่ายกล่าวคือฝ่ายสยามเชื่อว่ากฎหมายและเชื้อสายกษัตริย์ของตนมาจากลาวและฝ่ายลาวก็เชื่อว่ากฎหมายและกษัตริย์ของตนมาจากสยามนอกจากนี้ลาลูแบร์สังเกตเห็นว่าสังคมอยุธยานั้นมีคนปะปนกันหลายชนชาติและเป็นที่แน่ว่าสายเลือดสยามนั้นผสมกับชาติอื่นเนื่องจากมีคนต่างชาติต่างภาษาจำนวนมากอพยพเข้ามา ในอยุธยาเพราะทราบถึงชื่อเสียงเรื่องเสรีภาพทางการค้า เอกสารจีนที่บันทึกโดยหม่าฮวนได้กล่าวไว้ว่าชาวเมืองพระนครศรีอยุธยาพูดจาด้วยภาษาอย่างเดียวกับกลุ่มชนทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีน คือพวกที่อยู่ในมณฑลกวางตุ้งกับกวางซี และด้วยความที่ดินแดนแถบอุษาคเนย์เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ จึงมีกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายตั้งหลักแหล่งอยู่ปะปนกัน จึงเกิดการผสมผสานทางเผ่าพันธุ์ วัฒนธรรม และภาษาจนไม่อาจแยกออกจากกันได้อย่างชัดเจน และด้วยการผลักดันของรัฐละโว้ทำให้เกิดรัฐอโยธยาศรีรามเทพนคร ภายหลังปี 1700 ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมหลายอย่าง ด้วยเหตุที่กรุงศรีอยุธยาเป็นอาณาจักรที่มีความเจริญรุ่งเรือง กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มอื่นๆได้อพยพเข้าพึ่งพระบรมโพธิสมภาร เชลยที่ถูกกวาดต้อนตลอดจนชาวเอเชียและชาวตะวันตกที่เข้ามาเพื่อการค้าขาย ในกฎมนเทียรบาลยุคต้นกรุงศรีอยุธยาได้เรียกชื่อชนพื้นเมืองต่างๆ ได้แก่ แขก ขอม ลาว พม่า เม็ง มอญ มะสุมแสง จีน จาม ชวา ซึ่งมีการเรียกชนพื้นเมืองที่อาศัยปะปนกันโดยไม่จำแนกว่าชาวสยาม ในจำนวนนี้มีชาวมอญอพยพเข้ามาในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และสมเด็จพระอยู่หัวบรมโกศ เนื่องจากชาวมอญไม่สามารถทนการบีบคั้นจากการปกครองของพม่าในช่วงราชวงศ์ตองอู จนในปีพ.ศ. 2295 พม่าได้ปราบชาวมอญอย่างรุนแรง จึงมีการลี้ภัยเข้ามาในกรุงศรีอยุธยาจำนวนมาก โดยชาวมอญในกรุงศรีอยุธยาตั้งถิ่นฐานอยู่ริมแม่น้ำ เช่น บ้านขมิ้น ริมวัดขุนแสน ตำบลบ้านหลังวัดนก ตำบลสามโคก และวัดท่าหอย ชาวเขมรอยู่วัดค้างคาว ชาวพม่าอยู่ข้างวัดมนเทียน ส่วนชาวตั้งเกี๋ยและชาวโคชินไชน่าก็คือยวนก็มีหมู่บ้านเช่นกัน เรียกว่าหมู่บ้านโคชินไชน่า นอกจากนี้ชาวลาวและชาวไทยยวนก็มีจำนวนมากเช่นกัน โดยในรัชสมัยของสมเด็จพระราเมศวรครองราชย์ครั้งที่สอง ได้กวาดต้อนครัวไทยยวนจากเชียงใหม่ส่งไปไว้ยังจังหวัดพัทลุง สงขลา นครศรีธรรมราช และจันทบุรี และในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงยกทัพไปตีล้านนาในปีพ.ศ.
1204 ได้เมืองลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ เชียงแสน และได้กวาดต้อนมาจำนวนหนึ่ง เป็นต้น โดยเหตุผลที่กวาดต้อนเข้ามาก็เพื่อวัตถุประสงค์ทางด้านเศรษฐกิจและการทหาร และนอกจากกลุ่มประชาชนแล้ว กลุ่มเชื้อพระวงศ์ที่เป็นเชลยสงคราม และผู้ที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร มีทั้งเชื้อพระวงศ์ลาว เชื้อพระวงศ์เชียงใหม่ เชื้อพระวงศ์พะโค และเชื้อพระวงศ์กัมพูชา นอกจากชุมชนชาวเอเชียที่ถูกกวาดต้อนมาแล้วก็ยังมีชุมชนของกลุ่มผู้ค้าขายและผู้เผยแพร่ศาสนาทั้งชาวเอเชียจากส่วนอื่นและชาวตะวันตก เช่นชุมชนชาวฝรั่งเศสที่บ้านปลาเห็ด ปัจจุบันอยู่ทางทิศใต้ ใกล้กับวัดพุทธไทยสวรรค์ ซึ่งภายหลังบ้านปลาเห็ดได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านเซนต์โยเซฟ หมู่บ้านญี่ปุ่นอยู่ริมแม่น้ำระหว่างหมู่บ้านชาวมอญและโรงกลั่นสุราของชาวจีน ถัดไปเป็นชุมชนชาวออรันดา ทางใต้ของชุมชนออรันดาเป็นถิ่นพำนักของชาวอังกฤษ มลายูและมอญจากพะโค นอกจากนี้ก็ยังมีชุมชนของชาวอาหรับ เปอร์เซีย และกริง คนจากแคว้นกลิงคราชจากอินเดีย ส่วนชุมชนชาวโปรตุเกสตั้งอยู่ตรงข้ามชุมชนญี่ปุ่น ชาวโปรตุเกสส่วนใหญ่มักสมรสข้ามชาติพันธุ์กับชาวสยาม จีนและมอญ ส่วนชุมชนชาวจาม มีหลักแหล่งแถบคลองตะเคียนทางใต้ของเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา เรียกว่า พทาคูจาม มีบทบาทสำคัญด้านการค้าทางทะเลและตำแหน่งในกองทัพเรือ เรียกว่า อาสาจาม และเรียกตำแหน่งหัวหน้าว่าพระราชวังสัน นักวิชาการด้านอุษาคเนย์ ให้ข้อสังเกตว่าในขณะที่อยุธยามีความหลากหลายทางเชื้อชาติสูง ด้วยเหตุผลทางการค้าขายและการเทครัวประชากรจากภูมิภาคอื่น แต่ประชากรทั้งในและรอบนอกอยุธยาก็แสดงออกว่ามีใจฝักใฝ่ และสวามิภักดิ์ต่ออยุธยาสูง อยุธยาจึงมิได้มีปัญหาความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ เหมือนอย่างในแถบลุ่มแม่น้ำอิระวดี เอกสารจากฝั่งพม่า ในคริสตศักราชที่ 16 อ้างถึงผู้คนทางตอนใต้ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยารวมๆว่า ชาวอยุธยาหรือทหารอยุธยา นอกจากนี้สำนึกในความเป็นชาติหรือความเป็นสยามก็ได้เริ่มปรากฏรูปร่างแล้วตั้งแต่สมัยอยุธยาในบันทึกของวันวริศ ฟานวริศ พ่อค้าชาวเนเธอร์แลนด์ที่เข้ามาค้าขายในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททองระบุว่าชาวสยามมีความโดดเด่นในเรื่องความภาคภูมิใจในชาติของตน โดยชาวสยามเชื่อว่าไม่มีชาติอื่นที่จะเทียบกับตนได้ และเห็นว่ากฎหมาย ขนบธรรมเนียม และความรู้ของตนนั้นดีกว่าที่ไหนทุกแห่งในโลก วิกเตอร์ รีเบอร์แมน เชื่อว่าสาเหตุที่ราชอาณาจักรอยุธยามีความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์ค่อนข้างน้อยนั้น ก็เนื่องมาจากมูลเหตุ 4 ประการ ได้แก่ 1. สัดส่วนของจำนวนประชากรชาวสยามต่อประชากรชาติพันธุ์อื่นนั้นค่อนข้างต่ำ 2. ชาวสยามมีชนชาติอื่นที่อพยพเข้ามาเพราะสงครามในพม่า เช่น ชาวมอญและชาวไทยยวน ซึ่งมีใจฝักใฝ่สยามมากกว่าพม่า 3. ความเป็นนานาชาติพันธุ์ของบรรยากาศทางการค้าในอยุธยาทำให้การเลือกปฏิบัติทางชาติพันธุ์มีความเบาบางลง นอกจากนี้ยังมีคนต่างชาติรับราชการในกรุงศรีอยุธยาอยู่เป็นจำนวนมาก 4. สงครามระหว่างสยามกับชาติเพื่อนบ้านไม่ยืดเยื้อยาวนานเท่าฝั่งพม่า ทำให้แนวคิดขัดแย้งทางชาติพันธุ์ไม่ฝังรากลึก ในสมัยพระเจ้าอรองพญา แม้จะตีเอาเมืองท่าสำคัญของมอญ เช่น นครย่างกุ้ง ได้ แต่ก็ปกครองเมืองท่าเหล่านี้อยู่ห่างๆ ไม่ย้ายเมืองหลวงลงมา เนื่องจากอาจเป็นจุดล่อแหลมต่อการถูกโจมตีจากทางทะเล ภาษาสำเนียงดั้งเดิมของกรุงศรีอยุธยามีความเชื่อมโยงกับชนพื้นเมืองตั้งแต่ลุ่มแม่น้ำยมที่เมืองสุโขทัยลงมาทางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกในแถบสุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ซึ่งสำเนียงดังกล่าวมีความใกล้ชิดกับสำเนียงหลวงพระบาง โดยเฉพาะสำเนียงเหน่อของสุพรรณบุรีมีความใกล้เคียงกับสำเนียงหลวงพระบาง ซึ่งสำเนียงเหน่อดังกล่าวเป็นสำเนียงหลวงของกรุงศรีอยุธยา ประชาชนชาวกรุงศรีอยุธยาทั้งพระเจ้าแผ่นดินจนถึงไพร่ฟ้าราษฎรก็ล้วนตรัสและพูดจาในชีวิตประจำวัน ซึ่งปัจจุบันเป็นขนบอยู่ในการละเล่นโขนที่ต้องใช้สำเนียงเหน่อด้วยหากเปรียบเทียบกับสำเนียงกรุงเทพในปัจจุบันนี้ ที่ในสมัยนั้นถือว่าเป็นสำเนียงบ้านนอกถิ่นเล็กๆ ของราชธานีที่แปร่งและเยื้องจากสำเนียงมาตรฐานของกรุงศรีอยุธยา และถือว่าผิดขนบ ภาษาดั้งเดิมของกรุงศรีอยุธยาปรากฏอยู่ในโองการแช่งน้ำ ซึ่งเป็นร้อยกรองที่เต็มไปด้วยฉันทลักษณ์ที่แพร่หลายแถบแว่นแคว้นสองฝั่งลุ่มแม่น้ำโขงมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ และภายหลังได้พากันเรียกว่า โคลงมณฑกติ เนื่องจากเข้าใจว่าได้รับแบบแผนมาจากอินเดีย ซึ่งแท้จริงก็คือ โคลงลาว หรือโคลงห้า ที่เป็นต้นแบบของโคลงดั้นและโคลงสี่สุภาพ โดยในโองการแช่งน้ำเต็มไปด้วยศัพท์แสงพื้นเมืองของไทยลาว ส่วนคำที่มาจากบาลีสันสกฤตและเขมรอยู่น้อย โดยหากอ่านเปรียบเทียบก็จะพบว่าสำนวนภาษาใกล้เคียงกับข้อความในจารึกสมัยสุโขทัยและพงศาวดารล้านช้าง ด้วยเหตุที่กรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ใกล้ทะเลและเป็นศูนย์กลางการค้านานาชาติ ทำให้สังคมและวัฒนธรรมเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ต่างกับบ้านเมืองแถบสองฝั่งโขงที่ห่างทะเล อันเป็นเหตุที่ทำให้ลักษณะที่ล้าหลังกว่าจึงสืบทอดสำเนียงและระบบความเชื่อแบบดั้งเดิมไว้ได้เกือบทั้งหมด ส่วนภาษาในกรุงศรีอยุธยาก็ได้รับอิทธิพลของภาษาจากต่างประเทศ จึงรับคำในภาษาต่างๆมาใช้ เช่นคำว่ากุหลาบที่ยืมมาจากคำว่า กุลุบในภาษาเปอร์เซีย ที่มีความหมายเดิมว่าน้ำดอกไม้ และยืมคำว่า ปาดรึจากภาษาโปรตุเกสแล้วออกเสียงเรียกเป็นบาทหลวง เป็นต้น ความสัมพันธ์กับต่างประเทศ อาณาจักรอยุธยามักส่งเครื่องราชบรรณาการไปถวายจักรพรรดิจีนเป็นประจำทุก3 ปี เครื่องบรรณาการนี้เรียกว่า จิ้มก้อง นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าการส่งเครื่องราชบรรณาการดังกล่าวแฝงจุดประสงค์ทางธุรกิจไว้ด้วย คือเมื่ออยุธยาได้ส่งเครื่องราชบรรณาการไปถวายแล้วก็จะได้เครื่องราชบรรณาการกลับมาเป็นมูลค่า2 เท่า ทั้งยังเป็นธุรกิจที่ไม่มีความเสี่ยงภัย จึงมักจะมีขุนนางและพ่อค้าเดินทางไปพร้อมกับนำเครื่องราชบรรณาการไปถวายด้วย พ.ศ. 2054 ทันทีหลังจากที่ยึดครองมะละกา โปรตุเกสได้ส่งผู้แทนทางการทูตนำโดยดูอาเต เฟอร์นันเดสมายังราชสำนักสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง หลังได้มีการสถาปนาความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างราชอาณาจักรโปรตุเกสและราชอาณาจักรอยุธยาแล้ว ผู้แทนทางการทูตโปรตุเกสก็ได้กลับประเทศแม่ไปพร้อมกับผู้แทนทางการทูตของอยุธยา ซึ่งมีของกำนัลและพระราชสาส์นถึงพระเจ้าโปรตุเกสด้วย ผู้แทนทางการทูตโปรตุเกสชุดนี้อาจเป็นชาวยุโรปกลุ่มแรกที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยก็เป็นได้ 5 ปีให้หลังการติดต่อครั้งแรก ทั้งสองได้บรรลุสนธิสัญญา ซึ่งอนุญาตให้โปรตุเกสเข้ามาค้าขายในราชอาณาจักรอยุธยา สนธิสัญญาที่คล้ายกันในพ.ศ.
1135 ได้ให้พวกดัตช์มีฐานะเอกสิทธิ์ในการค้าข้าว ในรัชกาลสมเด็จพระเอกาทศรส บันทึกของฮอลันดาระบุว่ามีการส่งคณะทูตานุทูตไปยังฮอลันดาจำนวน 20 คน ไปในเรือลำเดียวกันกับพ่อค้าชาวฮอลันดาในแบบอย่างเต็มยศ คือมีพระราชสาส์นตลอดจนเครื่องราชบรรณาการต่างๆที่มีค่าตามแบบแผนประเพณีของการเจริญพระราชไมตรีสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยได้เดินทางไปยังกรุงเฮกเมื่อวันที่ 10 กันยายน พ.ศ. 2151 ซึ่งคณะทูตานุทูตคณะนี้ถือเป็นการส่งคณะทูตครั้งแรกไปเจริญทางสัมพันธไมตรีกับประเทศในยุโรป อย่างไรก็ตามในบันทึกไม่ได้ระบุชื่อราชทูตหรือบุคคลใดๆในคณะทูต ทราบเพียงแต่จำนวนว่ามีหัวหน้าสองท่านก็คือราชทูตและอุปทูต พนักงานรักษาเครื่องราชบรรณาการ เจ้าพนักงานพระราชสาส์นและอื่นๆ ซึ่งได้เข้าเฝ้า เจ้าชายมอริส เจ้าชายแห่งออเรนจ์ในวันถัดจากที่เดินทางมาถึง ชาวต่างชาติได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นที่ราชสำนัก สมเด็จพระนารายณ์มหาราชผู้ทรงมีทัศนะสากลนิยม และทรงตระหนักถึงอิทธิพลจากภายนอก ได้มีการสถาปนาความสัมพันธ์เชิงพาณิชย์ที่สำคัญกับญี่ปุ่น บริษัทการค้าของเนเธอร์แลนด์และอังกฤษได้รับอนุญาตให้จัดตั้งโรงงาน และมีการส่งคณะผู้แทนทางการทูตของอยุธยาไปยังกรุงปารีสและกรุงเฮก ด้วยการธำรงไว้ซึ่งความสัมพันธ์เหล่านี้ ราชสำนักอยุธยาได้ใช้เนเธอร์แลนด์คานอำนาจกับอังกฤษและฝรั่งเศสอย่างชำนาญ ทำให้สามารถเลี่ยงมิให้ชาติใดชาติหนึ่งเข้ามามีอิทธิพลมากเกินไป ในปี พ.ศ. 2207 เนเธอร์แลนด์ใช้กำลังบังคับเพื่อให้ได้สนธิสัญญาที่ให้สิทธิสภาพนอกอาณาเขต เช่นเดียวกับการเข้าถึงการค้าอย่างเสรี คอนสแตนติน คอนฟอน นักผจญภัยชาวกรีกผู้เข้ามาเป็นเสนาบดีต่างประเทศในราชสำนักสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกราบทูลให้พระองค์หันไปพึ่งความช่วยเหลือจากฝรั่งเศส วิศวกรฝรั่งเศสก่อสร้างป้อมค่ายแก่คนไทย และสร้างพระราชวังแห่งใหม่ที่ลพบุรี นอกเหนือจากนี้มิชชันนารีชาวฝรั่งเศสเข้ามามีบทบาทในการศึกษาและการแพทย์ และตลอดจนนำแท่นพิมพ์เครื่องแรกเข้ามาในราชอาณาจักรด้วยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ทรงสนพระราชฤทัยในรายงานจากมิชชันนารีที่เสนอว่าสมเด็จพระนารายณ์อาจเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ได้ อาณาจักรอยุธยามีความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกในด้านการค้าขายและการเผยแพร่ศาสนา โดยชาวตะวันตกได้นำเอาวิทยาการใหม่ๆเข้ามาด้วย ต่อมาคอนสแตนตินคอนฟอนได้เข้ามามีอิทธิพลและยังบรรดาขุนนางจึงประหารคอนฟอนเสียและลดระดับความสำคัญกับชาติตะวันตกตลอดช่วงเวลาที่เหลือของอาณาจักรอยุธยา อย่างไรก็ดี การเข้ามาของฝรั่งเศสกระตุ้นให้เกิดความแค้นและความหวาดระแวงแก่หมู่ชนชั้นสูงของไทยและนักบวชในศาสนาพุทธ ทั้งมีหลักฐานว่าคบคิดกับฝรั่งเศสจะยึดกรุงศรีอยุธยา เมื่อข่าวสมเด็จพระนารายณ์กำลังจะเสด็จสวรรคตแพร่ออกไป พระเพทราชาผู้สำเร็จราชการก็ได้สังหารรัชทายาทที่ทรงได้รับการแต่งตั้ง คริสเตียนคนหนึ่งและสั่งประหารชีวิตคอนฟอนและมิชชันนารีอีกจำนวนหนึ่ง การมาถึงของเรือรบอังกฤษยิ่งยั่วยุให้เกิดการสังหารหมู่ชาวยุโรปมากขึ้นไปอีก พระเพทราชาเมื่อปรับดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แล้ว ทรงขับชาวต่างชาติออกจากราชอาณาจักร รายงานจากการศึกษาบางส่วนระบุว่าอยุธยาเริ่มต้นสมัยแห่งการตีตัวออกห่างพ่อค้ายุโรปขณะที่ต้อนรับวาณิชจีนมากขึ้น แต่ในการศึกษาปัจจุบันอื่นๆ เสนอว่าสงครามและความขัดแย้งในยุโรปช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 เป็นเหตุให้พ่อค้ายุโรปลดกิจกรรมในทางตะวันออก อย่างไรก็ดี เป็นที่ประจักษ์ว่าบริษัทอินเดียตะวันออกของเนเธอร์แลนด์ยังทำธุรกิจกับอยุธยาอยู่ แม้จะประสบกับความยากลำบากทางการเมือง EP นี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณข้อมูลจากวิกิพีเดียนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ EP หน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามไว้นะคะ ท่านจะไม่พลาดคดีดังหรือคดีใด หรือเรื่องใดๆที่ดิฉันจะนำมาเสนอนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ